อ้าวนี่ครับ วันนี้เราจะเอานี่ครับเทรลเลอร์มารับรถแมคโครเล็กครับ เริ่มรับรถแมคโครเล็กคันใหม่นะครับ ถอยหลังเลยครับรอครับนี่แมคโครคันยาวกับบัวยาวดูมบาวอยู่คันนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ นี่คันนี้ไม่คันแล้วรถ เราจะเอารับคันนี้ลงครับปึ๊บ โอ้คันนี้มีอะไรบ้าง ลงมาแล้ว โอ้ แท็กใหญ่มากเลยครับดูครับ แท็กใหญ่มาก ถ้าเปรียบเทียบกับคันนี้นะครับ คันนี้คัน ใหญ่นะครับแต่แท็กเล็กนะครับคันนี้คันเล็กแต่แท็กใหญ่นะครับ บูมยาวคล้ายๆกันเลยนะครับนี่บูมยาวคล้ายๆกัน เขาจะมีตัวกดตัวนี้ปัง ตักได้ เนี่ย หมุนรอบทิศทางได้ครับปึ๊บ เดี๋ยวลองคันนี้ขึ้นรถดูนะครับ เทเลอร์วิ่งครับเทเลอร์วิ่ง ไปแล้ว เป็นไง โอ้ สวยสวยนี่มีคันหนึ่ง คันนี้ก็จะวิ่งปื๊ด วิ่งได้ด้วยครับมา ล้อเป็นยางนะครับล้อเป็นยาง เป็นวัสดุเกรดดีเลยนะครับให้ เดี๋ยวดู EP หน้าผมจะเอาอะไรมาลงนะครับนี่คือนี่